สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณเชิงเขาง้อใบ้นะครับ รถมาจอด ตรงจุดจอดรถตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินขึ้นบันไดไป ระยะทางประมาณเกือบๆ1กิโลนะครับ แล้วสองข้างทางหิมะก็ตกเต็มพื้นที่เลยครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ทางเดินขึ้นเขามันก็ไม่ได้ยากนะครับนะ แต่วิวทิวทัศน์นี่ นะ สวยจริงๆครับ
สำหรับการเดินทางมาที่นี่นะครับ เราก็ต้องไปต่อรถอุทยานนะครับ ซึ่ง จะมีรถที่จะวิ่งเข้ามาตรงบริเวณเชิงเขานะครับ ใช้เวลาวิ่งเข้ามานี่จากบริเวณ หน้าอุทยานเนี่ยจะถึงบริเวณเชิงเขาเนี่ยประมาณ เกือบ2 ชั่วโมงนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะเดินขึ้นมาบนเขา นะบางท่านเนี่ยก็อาจจะเหมารถขึ้นไปส่งด้านบนเลยนะครับ แต่ในความเห็นผมคิดว่า ไม่จำเป็นนะครับ การที่เราเดินค่อยๆเดินขึ้นเขาระยะทางประมาณ1กิโลเนี่ยก็ได้สัมผัสบรรยากาศ สองข้างทางแบบนี้ครับ ถ้าเกิดเรานั่งรถขึ้นไปเลยเนี่ยรับรองว่าไม่เจอบรรยากาศแบบนี้แน่นอนครับ สวยจริงๆครับวันนี้หิมะตกเนี่ย แล้วก็เกาะตามกิ่งไม้นะครับ บริเวณทางเดินขึ้นไปเนี่ยเรียกว่าถ่ายรูปกันเพลินเลยนะครับ วันนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวก็ค่อนข้างเยอะนะครับ มีทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวจีนนะส่วนใหญ่ก็เป็นชาวจีนนะครับ มาเที่ยวกัน ครับระหว่างทางก็มีร้านค้า ให้เราได้แวะดื่มกาแฟหรือซื้อของทานเล่นบ้างครับ
围墙高头。
เราเดินขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ถามว่าเหนื่อยไหมก็มีบ้างนะครับ เพราะระยะ ความสูงจากระดับทะเลเนี่ยประมาณ 3,000 กว่าเมตรนะครับ ตอนนี้เราก็เดินขึ้นมาตรงบริเวณทางที่จะขึ้นไปจุด ที่จะขึ้นกระเช้านะครับ แล้วก็ต่อกระเช้าไปถึงบนยอดเขา นะ เหนื่อยก็หยุดพักนะครับ เป็นระยะระยะขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาบนจุดที่จะขึ้นกระเช้านะครับวิวทิวทัศน์นี่สวยมาก สถานีกระเช้าเนี่ยก็จะ อยู่ด้านบน ตอนนี้เราเห็นสถานีกระเช้าแล้วนะครับ ตรงนี้ใครจะแวะเข้าห้องน้ำทำธุระส่วนตัวก่อนก็ได้นะครับ เข้าห้องน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปขึ้นกระเช้าครับไปต่อคิว กระเช้าก็จะนั่งได้ทีละประมาณ 50-60 ท่านนะครับ เป็นกระเช้าขนาดใหญ่ครับ เรานั่งกระเช้าใช้เวลาไม่นานนะครับ ประมาณ 5-6 นาทีนะครับ ก็ขึ้นมาถึงบริเวณยอดเขานะครับ ตอนนี้ผมกำลังเดินไปที่ร้านอาหารนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วถ้ามากับทัวร์เนี่ย มาขึ้นถึงตรงนี้นะครับ ก็ประมาณ 11 โมงครึ่งใกล้เที่ยงนะครับ เราก็จะ พาคณะไปทานข้าวก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราทานข้าวเสร็จแล้วเนี่ยเราถึงจะขึ้นไป ไหว้องค์พระปู่เสียนปู่ซากันครับ นี่ถึงร้านอาหารแล้วครับ
โอ้ตอนนี้นะครับ ฟ้าขึ้นมาด้านบนฟ้าเปิดนะครับสวยมากครับ ฟ้าเปิด ตัดกับหิมะสีขาวที่ปกคลุม ใบไม้นะครับโอ้โห วิวทิวทัศน์แบบนี้ไม่ได้เจอกันง่ายๆครับ สวยจริงๆครับ วันนี้เป็นวันที่ 26 กุมภาพันธ์นะครับ ปีพ.ศ. 2567 นะ สภาพอากาศด้านบนภูเขา ง้อใบนะครับสวยจริงๆ
สำหรับที่เขาง้อใบแห่งนี้นะครับ เป็นที่ประดิษฐานพระ ผู่เสียนผู่ซานะครับ หรือว่าพระโพธิสัตว์สมันตภัทระนะครับ ซึ่งในประเทศจีนเนี่ยก็จะมีอยู่4ภูเขาศักดิ์สิทธิ์ ทางด้านศาสนาพุทธนะครับ ก็จะมีที่ ภูเขาง้อใบแห่งนี้นะครับหนึ่งที่แล้วก็ ภูเขาอุทัยซานนะซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระโพธิสัตว์หวนชูปูซา อีกที่หนึ่งอยู่ที่เกาะ ภูโทซานนะครับ เป็นที่ประดิษฐานเจ้าแม่กวนอิมโพธิสัตว์นะครับ แล้วก็ อีกภูเขาหนึ่งอยู่ที่มณฑลอันฮุยครับ ชื่อว่า ภูเขาจิวหัวซานนะครับ เป็นที่ประดิษฐานพระโพธิสัตว์ที่จังหวะนะครับ สำหรับที่เมืองง้อใบแห่งนี้ก็จะมีภูเขา Emeishan นะครับ ที่ประดิษฐานพระ ผู้เสียนผู้ซาทรงช้างหกงานะครับ อันนี้ก็เป็นด้านบนนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนเพื่อให้เห็นองค์ท่านใกล้ๆกันครับ จังหวะที่ผมถ่ายคลิปนี้นะครับ ก็เป็นจังหวะที่ ฟ้าเปิดพอดีนะครับ แล้วก็ ซูมขึ้นไปบนพระพักตร์ของท่านนะครับ ก็เห็นเป็นเปลวรัศมีออกมานะครับ อาจจะด้วยแสงแดดนั้น ทำมุมกับองค์พระ นะครับ แล้วก็ตัดกับบริเวณเมฆหมอกที่พัดผ่านนะครับทำให้เห็นเป็นรัศมีแบบนี้ออกมาครับ ด้านบนเนี่ยก็จะมีวิหารสำริดวิหารเงิน แล้วก็วิหารทองคำนะครับ เราก็เข้าไปกราบไหว้ พระโพธิสัตว์ด้านในได้นะครับ เราใช้เวลาตรงนี้กันประมาณ ครึ่งชั่วโมงถึง 40 นาทีนะครับ ก็ได้เวลาที่เหมาะสมที่เราจะ ลงไปนะครับ โดยเราจะกลับ ลงอีกทางหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็น ทางที่จะลงกระเช้า ไปต่อรถทางด้านล่างนะครับ ซึ่งจังหวะที่เราลงนะครับ ฟ้าก็ปิด อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็น ความโชคดีครับขึ้นมาแล้วได้เห็นองค์ท่านนะครับ ตอนลงก็ฟ้าปิดพอดี นะครับ คลิปนี้ก็ เป็นการท่องเที่ยวนะครับที่เขางอใบนะครับ อยู่เส้นทาง เฉินตูนะครับ ถ้าเกิดท่านใดมาเที่ยวเส้นทาง จิ๋วจ้ายโกวเนี่ยบางรายการนะครับ เขาจะมีแยกมาเที่ยว เมืองงอใบนะครับ เพื่อขึ้นไปกราบไหว้พระโพธิสัตว์ ผู่เสียนผู่ซาครับ ก็ถือว่าคุ้มค่า กับการมาเที่ยวในเส้นทางนี้นะครับ
ตอนนี้เราก็เที่ยวเขาง้อใบ้เสร็จแล้วนะครับนะลงกระเช้ามาก็ลงทางเดินครับ หิมะก็ยังเต็มพื้นที่อยู่นะครับ ซึ่ง วันนี้ถือว่าการเที่ยวง้อใบ้นะฮะประสบความสำเร็จนะครับ ได้เห็นองค์พระผู่เสียนผู่ซาทรงช้างนะครับ คลิปนี้ท่านใดสนใจก็มาเที่ยวกันได้นะครับ เส้นทางจิ๋วจ้ายโกวง้อใบ้ครับ
没有，我没背包。
啊，把东西拿走了。
啊，抢了人家的东西。
一口爆浆。来来来，现烤现卖的鸡蛋仔，老地的我们这个新鲜看得见，一口爆浆。